สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมแบงค์กลับมากับการรีวิวน้ำหอมอีกแล้วนะครับวันนี้น้ำหอมที่ผมจะนำมารีวิวเป็นน้ำหอมของคุณแม่ Britney Spears ที่ออกมาในปี 2017 นั่นก็คือน้ำหอม Sunset Fantasy นะครับนี่นะครับขวดของน้ำหอมผมก็พยายามใส่เสื้อมาให้มันในแง่นี้แหละแล้วก็น้ำหอมตัวนี้ออกมาในช่วงที่เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดปี 2017 น่าจะเป็นช่วงที่ Britney Spears มาคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยนะครับแล้วผมก็ไปด้วยมันเป็นการเติมเต็มความฝันวัยเด็กของผมมากอะคือชีวิตเนี่ยผมเคยพูดกับตัวเองนะว่า ชาตินี้ตายตาหลับขอให้แค่เจอ Britney Spears แล้วก็ผมก็ได้เจอจริงๆผมก็รู้สึกปลาบปลื้มมากขอเมาส์ได้ไหมอะ คุณรู้ไหมว่าเวลาเราเจอใครสักคนที่เรารู้สึกรักมากชอบมากแล้วเรารู้สึกว่าเกินคาดที่เราจะได้เจอเขาไม่คิดว่าจะได้เจอคุณรู้ไหมว่าเขาปรากฏตัวขึ้นมาบนเวทีอะ บางคนอะร้องเพลงแล้วก็กรี๊ดกราดอะอีนี่ยืนร้องไห้เว้ย <laughs> ผมยืนร้องไห้แบบมันรู้สึกตื้นตันใจแบบว่าเฮ้ยเราไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะทั้งที่เราก็ พูดว่าไงเดี๋ยวพูดมันแปลกๆนะคือเราเห็นเขา ตามสื่อต่างๆบ่อยมากเราก็รู้สึกสนิทสนมกับเขาไปโดยปริยายแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เจอกันสักทีนะเราได้เจอเพื่อนคนนี้สักทีคนที่เรารักสักทีนะครับผมรู้สึกปลื้มปิ่มแล้วก็มีความสุขมากวันนั้นก็ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะฉีดตัวนี้ไปเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าผมมีความสุขที่ได้เจอแล้วกันไม่เกี่ยวกับการรีวิวน้ำหอมอยากพูดเฉยๆนะ ทำไมวะสำหรับขวดนะครับของ Sunset Fantasy ของ Britney Spears นะครับคือผมชอบขวดมากผมรู้สึกว่าขวดเขาสวยมากมีการไล่สีนะครับก็คือจากข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีเหลืองๆเนาะแล้วก็ค่อยๆไล่สีขึ้นไปเรื่อยจนกระทั่งเป็นเหมือนกับสีชมพู original ของขวดแฟนตาซีตัวแรกของเขานะครับผมซึ่งแบบผมมีความรู้สึกว่าขวดสวยดีตั้งไว้ก็มีความแบบเก๋ๆอ่ะยิ่งพื้นหลังสีขาวๆอย่างนี้ใช่ไหมครับจะเห็นขวดชัดเจนยิ่งเห็นว่าเขามีความตั้งใจทำขวดเนาะสวยดีสวยดีชอบครับแล้วหลังๆน้ำหอมแม่บิ๊กก็จะเป็นการไล่สีเนื่องจากว่านางทำมาทุกสีแล้ว <laughs> แอบเมาส์นะครับแบบเยอะเหลือเกินน้ำหอมเนี่ย โอเคสำหรับ Sunset Fantasy ของ Britney นะครับกลิ่นเขาก็จะออกไปแนวโทนนะครับ Fruity Sweet Vanilla Citrus Lactonic แล้วก็มีความ Powdery ความ Amber นะครับ กลิ่นนี้ออกมาในปี 2017 นะครับซึ่ง Top Note เนี่ย โอเคต่อไปนี้นะครับเวลาผมรีวิวน้ำหอมผมจะพูด Top Note Middle Note Base Note ให้หมดเพื่อเป็นการแบบให้คุณรู้ไว้รู้แบบแบบมันมีอย่างนี้แต่ว่าบางทีอ่ะเวลาที่ผมพูดไปหรือผมรีวิวผมอาจจะได้กลิ่นอื่นก็ได้เพิ่มขึ้นมาซึ่งกลิ่นอื่นนะมันอาจจะไม่ได้มีโน้ตของน้ำหอมกลิ่นนี้ไม่ได้มีหัวน้ำหอมอันนั้นใส่เข้ามาแต่ว่าบางกลิ่นพอมันมาจับต้นชนปลายมาชนกันเป็นน้ำหอมพอมัน mix กันแล้วมันกลายเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกผมก็จะพูดขึ้นมาเลยนะครับ Top note จะมี Italian Mandarin Blood Grapefruit Apple นะครับ Middle Note จะมี Peach Raspberry Leaf Orange Blossom แล้วก็ Base Note จะมี Milk Mouse นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นแบบ ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ มันเป็นกลิ่นของครีมครีมอ่ะ วิปครีมวิปครีมอย่างเงี้ย แล้วก็วานิลา amber Australian sandalwood นะครับอ๋อมีความไม้เข้ามาด้วยเนาะ โอเค มีความไม้ มีความยางไม้ในตอน base note นะครับ จริงๆผมแอบฉีดตรงหลังข้อมือไปแล้ว แต่ว่าหลังฝ่ามือทีนะ เดี๋ยวผมจะฉีดตรงดอกไม้อีกทีนึงนะครับ อ่ะสามสเปรย์กันเลยทีเดียว แอลกอฮอล์ <laughs> คือน้ำหอมทุกตัวมันมีแอลกอฮอล์อยู่แล้วไม่ต้องไปซีเรียสนะ ถ้าผมพูดแบบแอลกอฮอล์คุณไม่ต้องตกใจว่ามันจะแบบมีแอลกอฮอล์ตลอดเวลา คือน้ำหอมฉีดมาฟึดแรกอ่ะ มันก็มีแอลกอฮอล์อยู่แล้วนะครับ กลิ่นนี้นะครับ ประมาณปี2ปีก่อนมันเป็นกลิ่นประจำตัวของผม ผมใช้บ่อยมากจนมันแบบดูดิ มันใกล้จะหมดแล้วนะ เกินครึ่งอ่ะ โอเค กลิ่นแรกที่เปิดมานะครับ ผมรู้สึกถึงความเป็น ส้มครับ มีความเป็นส้มแมนดาริน มีความเป็นเกรปฟรุตนะครับ เกรปฟรุตดิ เกรปฟรุตมันอาหารว่าไปนะครับ แล้วก็ ในโน้ตเขาบอกว่ามีกลิ่นของแอปเปิลด้วยความสัตย์จริง ผมไม่ได้วิญญาณของแอปเปิลอยู่ในนี้เลยแม้แต่น้อย และตั้งแต่ผมใช้เข้ามาผมก็ไม่รู้สึกถึงความเป็นแอปเปิลเลยนะ หรือว่ากลิ่นส้มมันแซงพวกนี้ไปก็ไม่รู้นะครับ แต่กลิ่นที่ชัดเจนก็คือกลิ่นพีชครับ ซึ่งกลิ่นพีชเขาบอกมันมาใน middle note แต่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแรกเริ่มเดิมทีมากแต่ top note ผมก็ได้กลิ่นพีชเลยนะแบบชัดเจนมาก แทบจะชัดเจนกว่าพวกแบบกลิ่นแบบ orange blossom อะไรอย่างนั้นซะอีกครับ กลิ่นพีชกลั้วมากับกลิ่นส้ม แอปเปิล มองไม่เห็นนะครับ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกเพิ่มเติมมาส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นเสาวรสครับ คุณรู้ไหมตั้งแต่ตอนแรกอ่ะผมไม่เคยอ่านโน้ตหรอกเอาจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนเวลาไปซื้อน้ำหอมเลือกน้ำหอมอ่ะไม่มีใครมาสนใจโน้ตหรอกครับ ส่วนมากก็จะแบบไปดมหอมซื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไปลองดูแล้วก็ซื้อ เพราะมันหอมนะ เราไม่ได้มายุ่งกับโน้ตหรอก ตอนแรกที่ผมไม่ได้อ่านโน้ตอ่ะผมมีความรู้สึกแบบมันมีความเสาวรสนะ มันมีความผลไม้แบบ มีความเสาวรสอ่ะแต่ว่าในโน้ตเขาไม่มีเสาวรสอ่ะผมก็เลยงงอยู่เหมือนกัน นะครับ ผมรู้สึกมีความเสาวรสผมเป็นคนชอบกินเสาวรสไง ถ้าให้เอาความรู้สึกผมนะ มีความเสาวรสกลั้วมากับส้มกลั้วมากับกลิ่นพีชซึ่งกลิ่นพีชชัดเจนมากนะครับ อ่ะ แล้วผมจะบอกว่ากลิ่น top กับกลิ่น middle note เนี่ยกลิ่นใกล้กันมากครับแทบไม่มีความแตกต่างเท่าไหร่ แต่พอมันอยู่ไปประมาณ 30 นาทีพอถึง middle note อ่ะเขาจะแบบกลิ่นแค่แบบ tone down ลงความเป็น citrus ความเป็นแบบกลิ่นหวานๆแบบ ความเป็น fruity อ่ะมันก็จะมีความลดทอนลงแล้วก็มีความหวานมีความ sweet sweet เพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากมันมีความแบบวานิลามากลัวนั่นเองแล้วก็มีกลิ่น amber อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เขามีความแบบสงบลงสงบลงด้วยความวิปครีมของเขาด้วยแหละผมว่าซึ่งวานิลากับวิปครีมนะผมก็สื่อไปถึง Fantasy ตัวแรกนะครับก็คือแบบ ยังมี DNA ของตัวนั้นอยู่ สดชื่นมากเลยอ่ะดมรู้สึกสดชื่นสดชื่นแต่ไม่ใช่ความสดชื่นที่แบบ มันไม่ใช่ความสดชื่นของ citrus แบบน้ำหอมผู้ชายเข้าใจไหมครับแต่มันเป็นน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่ายูนิเซ็กนะถึงมันจะบอกว่าเป็นน้ำหอมที่แบบว่า for women แต่ผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นแบบยูนิเซ็กมากผู้ชายสามารถใช้ได้ไม่สาวจนเกินไปนะครับคือแบบไม่สาวเลยแหละผมรู้สึกว่าน้ำหอมผู้ชายอ่ะ กลิ่นส้มๆอ่ะผู้ชายชอบอยู่แล้วแล้วก็ ดมโดยไม่เปิดฝาอย่างวะ ผมรู้สึกว่ามันจะสื่อไปถึง Clinique Happy ได้เหมือนกันนะครับอารมณ์นั้นน่ะแต่เป็นเชิงส้มแล้วก็พีชที่หนักหน่วงขึ้นมาไม่ได้แบบว่าละมุนตุ้นแบบตัวนั้นนะครับ สำหรับกลิ่นนี้เหมาะกับใครผมมีความรู้สึกว่าเหมาะสำหรับ หนึ่งแหละครับทุกเพศทุกวัยมีความยูนิเซ็กแล้วก็เด็กวัยรุ่นจนกระทั่งวัยทำงานเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับกลิ่นนี้แล้วก็เป็นกลิ่นที่ฉีดไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนได้สัก 2-3 สเปรย์นะครับแล้วฉีดไปทำงานได้สำหรับงานทางการที่ต้องเจอผู้คน พิจารณาครับว่าคนที่เจอคือใครถ้าเป็นคนที่อายุเยอะหน่อยอาจจะเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราหรือแบบ เจ้าใหญ่ในโตอะไรเงี้ยกลิ่นเนี้ยมันอาจจะไม่ได้สุภาพ คุณเข้าใจใช่ไหมมันไม่ได้ดูทำให้หรูหราขนาดนั้นเพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณชอบกลิ่นเนี้ยผมแนะนำให้เบาสเปรย์นิดนึงครับให้มันกลายเป็นกลิ่นติดผิวที่แบบ หวานนิดๆให้แบบพอให้แบบเดินผ่านแล้วได้กลิ่นนิดเดียวไม่ต้องแบบสาดไปเยอะนะครับเพราะมันไม่ได้ทำให้ลูกคุณดูโตขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ใช่น้ำหอมที่แบบเด็กน้อยแบบประถมใช้นะมันน่าจะเป็นแบบเด็กมัธยมขึ้นไปถึงจะใช้ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าจะฉีดไปออกกำลังกาย ผมรู้สึกว่ามึนหัวได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นรอก่อนครับฉีดก่อนไปออกกำลังกายสักชั่วโมง2ชั่วโมงค่อยไปออกเพราะว่าพอกลิ่นเหงื่อ เรามันออกใช่ไหมมันก็จะดันน้ำหอมผลักน้ำหอมไม่ออกมากลิ่นมันจะเป็นกลิ่นที่พอดีนะครับแต่ถ้าแบบฉีดไปเลยแล้วไปออกกำลังกายเลยอ่ะมีความมึนสูงมากเพราะว่ากลิ่นพีชอ่ะผมต้องบอกเลยกลิ่นพีชจะเป็นกลิ่นที่แบบ มันไม่ได้กลิ่นที่เบาอ่ะคือผมจะบอกอย่างหนึ่งผมจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวน้ำหอมของมินิโซไปนะครับก็คือ Sweet Peach นะครับตัวนั้นน่ะถามว่าเป็นพีชไหมใช่มันเป็นพีชแหละแต่เป็นพีชที่แบบไม่ค่อยมี ไม่มีความซับซ้อนคือตัวนี้จะมีแบบ top note middle note base note ที่แบบมีความต่างกันมีความส้มมาเจือมีความ ครีมครีมมีความ amber อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีความวานิลา มันก็เลยทำให้กลิ่นเนี้ย มันแลดูมีอะไรมากกว่ามันดูหรูหราขึ้นมามากกว่าคือมันไม่ใช่กลิ่นที่หรูหราแต่ว่าถ้าเทียบกับน้ำหอมที่แบบพีชโดดๆอ่ะไอตัวนี้แบบ มันดูมีมิติมากกว่าครับเพราะว่ามินิโซตัวนั้นมันพีชพีชพีชซื่อๆซื่อๆคือว่าเฉยๆในภาษาอีสานใช่ปะนะครับนั่นแหละผมก็เลยมองว่า สำหรับคนที่ลังเลว่าเอ๊ะพี่ถ้าหนู ไปดมมินิโซแล้วหนูรู้สึกชอบเลยนะถ้าคุณชอบเลยอ่ะ จำเป็นที่ต้องซื้ออันนี้ไหมไปลองดมอันนี้ก่อนนะครับคือตัวนี้มันจะมีมิติที่เยอะแยะมากกว่าตัวนั้นอันนั้นมันจะเป็นพีชโดดๆเลยมันจะแบบพีชจ๋าเลยมันจะแบบไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่แต่ตัวนี้จะมีมิติมากกว่าซึ่งถ้าคุณ เกิดไปดมตัวนี้แล้วรู้สึกว่าเฉยๆชอบตัวนั้นก็ดีเลยเพราะว่าตัวนั้นราคาน่ารักมาก99 บาทซึ่งตัวนี้จะแพงกว่าตัวนั้นเป็นพันๆเลยอ่ะเพราะฉะนั้น ผมมีความรู้สึกว่าให้ไปลองก่อนนะครับยิ่งตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่น้ำหอมที่ปลายๆเป็นน้ำหอมที่ถ้าคุณจะซื้อแนะนำให้ไปลองก่อนฉีดที่ตัวนะครับฉีดที่ตัวเลยแล้วถ้าคุณเป็นสายแบบชอบออกกำลังกายอ่ะขอ BA เขาฉีดไปเลยแล้วก็ ไปออกกำลังกายดูเพื่อจะได้รู้ว่าถ้าคุณมีไลฟ์สไตล์ของการออกกำลังกายอ่ะคุณจะไปกับกลิ่นน้ำหอมแบบนี้ได้ไหมเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับโอเค ผมแบงก์ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้หวังว่าทุกคนจะชอบการรีวิวผมอาจจะพูดเยอะมากผมคนชอบพูดนะก็เลยแบบใส่ความรู้สึกไปเยอะนิดนึงก็อยากให้ทุกคนได้รู้แหละความรู้สึกว่าน้ำหอมมันเป็นยังไงอยากให้รู้ว่ามันใช้กับอะไรได้บ้างอ๋อถ้าไปเดทน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ2สเปรย์พอนะไม่ต้องเยอะไปเที่ยวกลางคืน4สเปรย์ได้กลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่มีความ unique ในระดับหนึ่งก็ผมว่าน่าจะดึงดูดผู้ชายได้ดึงดูดสาวๆได้เหมือนกันนะครับผมหวังว่าจะชอบคลิปนี้ใครชอบกดฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องผมแล้วก็มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ